ในช่วงฤดูฝนกลางปี 2567 ที่ผ่านมา ส่งผลให้เกิดปัญหาอุทกภัยจนเป็นเหตุทำให้ฝายห้วยสายบาทซึ่งตั้งอยู่ในเขตตำบลโคกศรีอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น ได้ชำรุดเสียหายและพังทลาย ซึ่งได้มีการดำเนินการปรับปรุงและซ่อมแซมกันมาเป็นจำนวนหลายครั้ง แต่ฝายห้วยสายบาทก็ยังไม่สามารถที่จะเก็บกักน้ำเอาไว้ได้ ด้วยเหตุดังกล่าวนี้จึงได้ส่งผลกระทบทำให้เกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำใช้ในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม การอุปโภคบริโภคและเป็นแหล่งน้ำดิบเพื่อนำไปผลิตเป็นน้ำประปาครอบคลุมพื้นที่2จังหวัดที่ได้รับความเดือดร้อนคือ 1. พื้นที่เขตจังหวัดมหาสารคามตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืน ประกอบด้วยวัดจำนวน3แห่ง โรงเรียนจำนวน1แห่ง ศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดมหาสารคาม รวมถึงราษฎรที่ได้รับผลกระทบประมาณ400หลังคาเรือนรวมจำนวนประมาณ 1,200 ราย 2. พื้นที่จังหวัดขอนแก่น ตำบลโคกศรีตำบลบ้านโนนและตำบลหนองคูซึ่งประกอบไปด้วยสถานีสูบน้ำ4แห่งคือ สถานีสูบน้ำบ้านหนองบัวทอง สถานีสูบน้ำบ้านเลิง สถานีสูบน้ำบ้านโคกศรี สถานีสูบน้ำโรงเรียนกีฬา แหล่งน้ำดิบซึ่งใช้ผลิตน้ำประปาส่งจ่ายให้กับราษฎรจำนวน8หมู่บ้าน มีวัดที่ต้องใช้อาศัยในการใช้ประโยชน์จากหนองเลิงรวมจำนวน6วัด มีโรงเรียนจำนวน3แห่ง รวมจำนวนราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนประมาณ 7,500 ราย ซึ่งหากไม่เร่งดำเนินการ น้ำในแหล่งน้ำดังกล่าวนี้จะไหลทิ้งไปทั้งหมดอันจะทำให้เกิดความเดือดร้อนหนักจนถึงขั้นวิกฤต จนกระทั่งเมื่อปลายเดือนตุลาคมก็ได้มีกลุ่มจิตอาสา นำโดยพระอาจารย์วิดลวัดป่ากู่ทองธรรมวิเวกและบรรดาศิษยานุศิษย์ ตลอดจนพี่น้องประชาชนได้ร่วมมือกันทำการก่อสร้างฝายแกนดินซีเมนต์แบบชั่วคราวทดแทนฝายเดิมที่พังทลาย โดยต่างพร้อมใจกันเรียกว่าฝายพระธรรมเพื่อช่วยเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้ ในครั้งนี้มีผู้ใจบุญได้ร่วมสมทบกันบริจาคปูนซีเมนต์รวมประมาณ700ถุง โดยได้มีการเริ่มลงมือดำเนินการก่อสร้างในวันที่ 30 ตุลาคม 2567 แล้วเสร็จในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 รวมระยะเวลาในการดำเนินการก่อสร้างทั้งสิ้นเพียง 6 วันเท่านั้น โดยระดับสันฝายแกนดินซีเมนต์มีความสูงประมาณ 2 เมตร 50 เซนติเมตร มีพื้นที่เก็บกักน้ำประมาณ 2,500 ไร่ คิดเป็นความจุไม่ต่ำกว่า 3-5 ล้านลูกบาศก์เมตร เมื่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้เห็นผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมของฝายแกนดินซีเมนต์ หรือฝายพระธรรม ตามที่ชาวบ้านเรียกนี้แล้ว ต่างก็มีขวัญและกำลังใจที่ดีขึ้นเป็นอย่างมาก เมื่อเทียบกับจำนวนเงินที่ได้ร่วมกันบริจาคสมทบแม้จะมีจำนวนไม่ถึง 200,000 บาท ซึ่งถือว่ามีความคุ้มค่า สามารถบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนได้ทันท่วงที ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป